เออยืนดีขึ้น พร้อมนะจ๊ะเห็นเขานะสามสองหนึ่ง ติ๊กทีหนึ่ง ล่าง ชักโมงมาด้วย โอเคแล้วเตะมาข้างหน้า กัดอก ดีเยี่ยม โอเคครึ่งตัวดีค่ะ จับโต๊ะ จึ๊ก สวย แล้วก็ไป สวยๆนะสามสองสวยมาก ดีมาก แล้วหันหน้าไปทางนี้ เออเออ ดีค่ะ ไป โอเค แป๊บนะ
ไม่ขาวจัง
สามสอง ตัวเองถ่ายเองไหม พี่ว่ามันต้องเป็นมุมตัวเองถ่ายวะ หนัก
เออทำไมกดรัวจัง
ใช่มันรวมไม่เป็นไร หนักปะ
หนัก
อืม ไม่หนัก
แล้วลองถืออย่างเงี้ย
ใช่ พี่ถึงบอกว่าพี่ปวดหลัง มันไม่ใช่แค่ชุดนี้ไงมันมีชุดอื่นด้วย
แล้วเวลา ใส่กล้องสอง กระเป๋ากล้องสองข้าง
ใช่ก็ก็จะต้องกว่านี้อีก
กี่โลอะ
เข้าประมาณห้าโลขึ้น จะเห็นเท้านิดนึงสามสองหนึ่ง ไป ดี ทีหนึ่ง สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สวย ได้ละ อ่าขยับมาก้าว โอเค เออเออ ใช่ เดี๋ยวลงลงไปข้างล่างก็ได้เออนั่นแหละแล้วก็เล่นขั้นนั้นเอา แล้วเตะแบบ เออ ตึ๊ก ออกกว้างอีกนิดนึง เตงลองเดิน เดินเลาะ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 ตรงนี้มา ทะเลนเลยนะ สวยเดินมาเลยเดินมาจนถึงหน้าพี่เลยสวย ดีครับ เออดีมาเลยมาเลย สดใสสดใสมองกล้องพี่หน่อยดีมากดีมากดีโอเคมองกล้องพี่ครับ ดี โอเคยืนโพสเลยตรงนี้เลย จับศอกข้างหลังหน่อย ถูกต้องครับสามสองสวยมาก ดีมาก ทีนี้ขอมือมาบังกล้องหน่อยเออ เยี่ยม ครึ่งตัวนะจ๊ะสามสองหนึ่ง อย่างนี้แหละ ยิ้มตาแตกไปเลย สามสองหนึ่งเยี่ยม ทีนี้ขอหันหลังทีหนึ่ง เออโชว์หลังบ้าง ปิดตัวมานิดหนึ่งเลย สามสอง มือจิ้มกัน โอเค